น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าห่างคลิปกินไปโดนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ได้นี่ค่ะทำเองสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับกะเพราปลาหมึกถาดใหญ่กะเพราถาดกะเพราถาดพี่น้องจ้าเข่าหมอหนึ่งปลาหมึกโลหนึ่ง <laughs> วันนี้ทำกะเพราปลาหมึกกินสองคนแม่ลูกค่ะพี่น้องจ้าอยู่กันสองคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นี่ค่ะถาดบักใหญ่เลยค่ะมาจะจัดการนำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็กินกับน้องปอคือเก่าจัดผัดเองทำเองทุกอย่างนะคะมีคลิปทำแล้วก็คลิปกินต่อเลยค่ะพี่น้องจ๋ามาจะลงมือกันเลยจะหิวเขาแล้วอดเขามาเพื่อสิมากินกะเพราถาดอย่างเลยค่ะมีบักแตงกับเลยเด้อค่ะแม่น้องวุ้นสับแตงกับไว้ไว้รอบเลยนะคะมาค่ะ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อร่อยมากพี่น้องจ๋า หวานมากเลยปลาหมึกมันสด แกงไส้พี่น้อง อืม กะเพราถาดด้วยค่ะพี่น้องจ๋ากะเพราปลาหมึก ผัดเองแซ่บค่ะถือใจยาคว้าง ใส่มือด้วยค่ะ บักแตง ถาดบักง่ายมากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ซื้อปลาหมึกมาสองตัวโลละร้อยหกสิบสองตัวละไอ้เจ็ดสิบห้าบาทนี่นะจ๊ะ ฉันซื้อมาหลายอย่างมาเมิดเนาะกินสองคน มาค่ะ อืม แซ่บเว้ยกินโดนแล้วค่ะผัดกะเพราปลาหมึก เห็ดดูอยู่แต่ว่าเจ้าของไม่ค่อยได้กินน้ำซัง วันนี้นำเองเลยค่ะ แตงก็สดกรอบ หั่นแช่ตู้เย็นไว้ อืม มาค่ะ อืม อร่อย ใส่พริกจินดาผสมพริกกะเหรี่ยงค่ะพี่น้องจ๋าเผ็ดกำลังดียี่สิบเม็ดเนาะค่ะเนาะ แตงกรอบๆ อืม ข้าวจานบางง่ายเด้อพี่น้องข้าวหม้อนึงเลยดินี่ มาค่ะหนวดมัน อืม อร่อยแบบกะเพรา ใส่กะเพราเยอะๆหอมพี่น้อง ครับ อืมเผ็ดอยู่ดิพี่น้องเริ่มเริ่มเผ็ดแน่แล้วคำใหญ่ๆเลยจ้ากะเพราปลาหมึกถาดยักษ์พี่น้อง อืม เหมือนบ่เหมือนจังมารุ่นพี่น้อง แล้วมาแต่ เราให้กินอีก <laughs> มาค่ะ คำใหญ่ๆเลย อืม แซ่บ อืมเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องจ๊ะมาค่ะ อืม อร่อยมาก หมึกกรอบดีพี่น้อง หมึกกรอบสดดีมันหวานมันสดเนาะหวานดีย่ำยำกึดกึดตัวพี่น้อง แตง กะเพราต้องมีแตงเนาะพี่น้องเนาะเวลาเขาไปกินอาหารตามสั่งเขาจะให้เขาจะสองสามขินเมนูหุ่นสะสะสองไว้ อืม หมึกเน้นๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า หมึกสองตัวได้เยอะมาก ขนาดเลือกเอาแต่ตัวน้อยๆที่ว่าอยากได้ตัวใหญ่ อืม มาค่ะ ทำกินแบบนี้สะใจค่ะพี่น้องจ๋าได้กินหลายเข้าไปสั่งกะเพราปลาหมึกไอ้ราดเข้าได้ปลาหมึกประมาณสามชิ้นบักแตงสามชิ้นพี่น้อง อันนี้ได้กินเยอะสะใจซื้อปลาหมึกมาแค่เจ็ดสิบบาท พวกเครื่องเอียงเขาก็มีติดบ้านติดครัวให้อยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ อืม เริ่มอิ่มแล้วจ้ะเริ่มฝืดแล้ว แล้วมือก็สิงุ่มไป หิวก็กินพี่น้อง อยู่สองคนสบายจังหน่อย พอน้องวุ้นกับซางไปเฮ็ดงานระยองค่ะ แปลกกว่าพี่ เริ่มอิ่มแล้วค่ะพี่น้องแต่สิพ่อละ สาวเอาสาวเอา ค่ะ โอ้ถาดบักใหญ่ที่พี่น้องมันเป็นถาดน้อยๆนะคะถาดบักใหญ่อ่ะ อืม เผ็ดอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่าบ่เผ็ดมาก โอ้ยพี่น้องจ๋าแหนนท้องก็คือสิบ่มาหรอกจ้ะก็เหลือบ่หลายเนาะค่ะน้องแก้สิให้น้องปอเก็บใส่จานน้อยไว้ให้กินค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องได้กะเพราปลาหมึกถาดยักษ์มาสุพีสุน้องกินเนาะค่ะเนาะถ้ามักสันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมบ้านกันได้เด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดซับสไครบ์ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะแนะนำเมนูกันเข้ามาได้คือเก่าเด้อค่ะว่าเป็นเมนูกับข้าวหรือว่าเมนูกินโชว์ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า